ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะครับ จุดแรกก็คือเมืองนครศรีธรรมราชตอนนี้ตัวเมืองเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่ว่าในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังทั้งอำเภอปากพนังและอำเภอเชียรใหญ่ยังมีน้ำท่วมสูง ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็เตรียมลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพัสราจิกคำรายงานสดมาจากบ้านเนินธีมมังอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เชิญครับ
ค่ะเมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆก็ทยอยเดินทางเข้าพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะสำรวจทั้งสถานที่และก็อุปกรณ์ต่างๆสำหรับรองรับการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ค่ะขณะที่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบก็บอกว่ายังต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำกินและน้ำใช้ค่ะ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเตรียมความพร้อมสถานที่และอุปกรณ์เพื่อรองรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะที่จะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันพรุ่งนี้ค่ะตามกำหนดจะเดินทางมายังศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธรรมังตำบลแม่เจ้าอยู่หัวอำเภอเชียรใหญ่โดยจะรับฟังบรรยายสรุปจากผู้ว่าราชการจังหวัดและกรมชลประทานค่ะก่อนจะใช้เวลาในการเยี่ยมและมอบสิ่งของให้ชาวบ้านในพื้นที่และเดินทางกลับในช่วงเที่ยงซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้จะใช้เวลาในจังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมบ้านเนินธรรมังมีน้ำท่วมขังเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำปากพนังค่ะ เป็นพื้นที่รับน้ำทั้งจากอำเภอร่อนพิบูลลานสกา ตำบลอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วก็บางส่วนของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชด้วยค่ะก่อนที่จะระบายลงสู่ทะเลทำให้ชาวบ้านที่นี่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมยาวนานกว่าพื้นที่อื่นและขณะนี้ยังคงต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำดื่มและน้ำใช้ค่ะ
ล้านไปการโตตั้มโตตีอยู่กับ ต่อที่อุ้งข้าวเลยกินกันอยู่นู่น อันนั้นนู่นโม่เลยกับ
แล้วข้าวของพอไหมคะหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหม
การนี้นะน้ำน้ำกินนี่กับการการน้ำกินข้าวร้านด้วยนั่นนี่ น้ำกินมันเวียนหน้าขึ้นมันโอ้ยมันจมเม็ดนะครับถึงปองน้ำก็ไม่ได้อันมันถึงน้ำกินนี่กับเวียนหน้า
สำหรับมวลน้ำในลุ่มน้ำปากพนังก็จะไหลผ่านประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะซึ่งอยู่ในตำบลหูร่องอำเภอปากพนังซึ่งล่าสุดทางกรมชลประทานก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูระบายน้ำทั้งสิบบานค่ะเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังออกรวมถึงเพื่อที่จะรองรับน้ำที่อาจจะฝนเกิดฝนตกหนักในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ตามการแจ้งเตือนของสำนักงานทรัพยากร สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติแต่ก็ยังพบค่ะว่ามีอุปสรรคเพราะว่ามีน้ำทะเลหนุนแล้วก็ยังมีวัชพืชกีดขวางการระบายน้ำอยู่ด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็พบว่าสถานการณ์น้ำเริ่มคลี่คลายลงเกือบทุกจุดแล้วมีเพียงชุมชนริมคลองบางส่วนค่ะที่ยังมียังมีน้ำท่วมขังแล้วก็จะต้องอาศัยอยู่ในศูนย์อพยพชั่วคราวเนื่องจากข้าวของเสียหายจากน้ำท่วมเกือบทั้งหมดและต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ด้วยค่ะ และบริเวณนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ชุมชนบ้านเนินธรรมังค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้ค่ะชาวบ้านจะต้องนำทั้งในส่วนของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ข้าวของสำคัญขึ้นมาวางไว้บนถนนค่ะซึ่งชาวบ้านบอกว่าที่นี่นั้น หากเกิดน้ำท่วมก็จะกินระยะเวลายาวนานมากกว่าสิบมากกว่าสิบวันไปจนถึงหนึ่งเดือนเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณภัสราครับ